สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็มาต่อกันในตอนที่ 1.3 นะครับคำให้การ และฟ้องแย้งนะครับ ในตอนที่ 1.3 นะครับคำให้การและฟ้องแย้งครับ ในส่วนของหัวเรื่องนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 หัวเรื่องนะครับ ก็จะมีเรื่องของคำให้การนะครับ ตามมาตรา 177 นะครับแล้วก็ฟ้องแย้งตามมาตรา 177 วรรค 3 นะครับ วัตถุประสงค์นะครับของตอนที่ 1.3 นะครับ ข้อ1นะครับอธิบายและวินิจฉัยลักษณะของคำให้การได้นะครับ กฎหมายบัญญัติไว้นะครับ ให้จำเลยนะครับทำคำให้การเป็นหนังสือยื่นต่อศาลภายใน 15 วัน นะครับ เลยต้องแสดงโดยชัดแจ้งในคำให้การยอมรับหรือปฏิเสธ ข้ออ้างของโจทก์ทั้งสิ้น หรือแต่บางส่วนนะครับ รวมทั้งเหตุแห่งการนั้นนะครับ หมายถึงอะไรนะครับ แสดงโดยชัดแจ้งนะครับ ก็ เหมือนกับโจทยื่นฟ้องนะครับ แสดงโดยแจ้งชัดชัดแจ้งนะครับ ก็คือ ฟ้องเกี่ยวกับอะไรนะครับ เกี่ยวกับ ผิดสัญญาละเมิดนะครับ ลาภมิควรได้ เกี่ยวกับทรัพย์ ฟ้องขับไล่ฟ้อง เกี่ยวกับ สิทธิส่วน บุคคลครับก็ ระบุมาให้ชัดนะครับชัดแจ้งว่า มันเกี่ยวกับอะไรนะครับเอาให้ชัดนะครับ ไม่งั้นจะเป็นฟ้องเคลือบคลุมนะครับ แต่คำให้การนะครับก็ต้อง เป็นเรื่องเดียวกันนะครับ เขาฟ้องมานะครับ ฟ้อง อย่างเช่นโจทก์ฟ้องนะครับนายก ฟ้อง ว่านายขอนะครับ ผิดสัญญานะครับกู้ยืมเงินจำนวน1 ล้านบาทนายขอก็ต้องทำคำให้การนะครับยื่นต่อศาลภายใน15 วัน แล้วก็แสดงให้ชัดแจ้งนะครับว่าได้กู้ยืมกันจริงไหมนะครับ อย่างเช่นนะครับนายขอให้การไปว่า นายขอ กู้ยืมจริงจำนวน1 ล้านบาทนะครับ แต่นะครับปฏิเสธนะครับ ว่าได้ชดใช้ไปแล้วนะครับ ในตรงนี้นะครับก็จะเป็น คำให้การนะครับชัดแจ้งนะครับ ต่อมานะครับ เราจะ พูดถึงเรื่องคำให้การนะครับมีข้อพิจารณาอยู่4ข้อนะครับคำให้การนะครับต้องทำเป็นหนังสือ จำเลยได้รับหมายเรียกแล้วนะครับ ต้องมายื่นคำให้การภายใน15 วัน คำให้การต้องเป็นหนังสือนะครับ ก็จะมีคดี บางประเภทนะครับที่ไม่ต้องทำเป็นหนังสือก็ได้นะครับอย่างเช่น คดีมโนสาเล่นะครับคดีมโนสาเล่เป็นคดีที่ ปลดเปลื้องทุกข์ไม่เกิน 40,000 นะครับ คำนวณเงินได้ค่าเช่าไม่เกิน 4,000 ครับ 44,000 นะครับคดีมโนสาเล่คดีเล็กๆน้อยๆ ฟ้องด้วยวาจาได้นะครับหรือยื่นคำให้การด้วยวาจาก็ได้ต่อมานะครับในข้อ2นะครับคำให้การต้องแสดงโดยชัดแจ้งยอมรับหรือปฏิเสธเพราะอะไรนะครับ ก็อย่างที่ผมอธิบายมานะครับก็คือ ชัดแจ้งเรื่องใดนะครับฟ้องเกี่ยวกับเรื่องอะไรผิดสัญญาละเมิดลาภมิควรได้แล้วก็ต้องให้เหตุผลมารับอะไรปฏิเสธอะไรนะครับ ต้องให้เหตุผลมาด้วยนะครับ ในข้อ3นะครับคำสั่ง การสั่งคำให้การนะครับตามมาตรา 177 วรรค 4นะครับ รับไม่รับคืนทำมาใหม่นะครับก็จะมีอยู่3แนวทางนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าที่ศาลนะครับ ต่อมาในข้อ4นะครับใครใช้บังคับแก่ผู้ร้องสอดนะครับ ในส่วนของ คำให้การนะครับก็คือ การบังคับใช้นะครับแก่ผู้ร้องสอดถ้ามีผู้ร้องสอดเข้ามาในคดีนะครับ ก็บังคับผู้ร้องสอดด้วยนะครับ มาตรา 177 นะครับบัญญัติไว้นะครับเมื่อส่งหมาย เรียกและคำฟ้องให้จำเลยแล้วนะครับหน้าที่ของโจทก์นะครับ ส่งให้จำเลยนะครับ หน้าที่ของจำเลยก็คือรับ ครับรับ หมายเรียก และสำเนาคำฟ้องนะครับ รับแล้วนะครับก็ต้องทำ คำให้การนะครับ เป็นหนังสือครับยื่นต่อศาลภายใน15วัน ภายใน15วันนะครับ กฎหมายก็ยังบัญญัติให้ จำเลยนะครับแสดงโดยชัดแจ้งในคำให้การนะครับยอมรับหรือปฏิเสธทั้งสิ้นหรือบางส่วนรวมทั้งเหตุในการนั้นนะครับ ยอมรับหรือปฏิเสธแล้วก็เหตุนะครับ เพราะอะไรนะครับ เหตุผลนะครับ ในส่วนของ คำให้การนะครับตามมาตรา 117 ก็ไม่มีอะไรมากนะครับจำหลักไว้นะครับก็คือเป็นหนังสือ ตามมาตรา 117 นะครับเป็นหนังสือ15 วัน ชัดแจ้งต่อมานะครับเป็นเรื่องหัวเรื่องที่ 1.3.2 นะครับเรื่องของฟ้องแย้งนะครับจะบัญญัติไว้ในมาตรา 177 วรรค 3 นะครับ ในบางกรณีนะครับจำเลยอาจมีสิทธิฟ้องโจทก์ในเรื่องเดียวกันเกี่ยวพันกันนะครับเพื่อ ไม่ต้องให้จำเลยนะครับไปฟ้อง เป็นคดีใหม่นะครับกฎหมายจึงอนุญาตนะครับกฎหมายจึงอนุญาตให้จำเลยฟ้องแย้ง มาในคำให้การได้นะครับซึ่งมีอยู่5ประเด็นนะครับ 5 ประเด็นที่ต้องศึกษานะครับ 1. ลักษณะของฟ้องแย้งนะครับ ลักษณะของฟ้องแย้งนะครับ ชัดแจ้งนะครับ ต้องชัดแจ้งเกี่ยวข้องฟ้องเดิมนะครับ ถ้าไม่เกี่ยวข้องฟ้องเดิมนะครับศาลจะสั่งคืนนะครับ ให้ไปฟ้องเป็นคดีใหม่นะครับ ในส่วนของการฟ้องแย้งนะครับคำให้การนะครับคำให้การแก้ฟ้องแย้งนะครับ แบบพิมพ์ของศาลไม่มีนะครับ ก็ให้พิมพ์นะครับ ต่อท้ายนะครับ ต่อท้ายแบบพิมพ์ของศาลแบบที่ 11 นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับตัวนี้เป็นแบบพิมพ์ของศาลนะครับ แบบที่ 11 นะครับ ก็จะเป็นคำให้การนะครับตอนนี้นะครับเป็นตัวอย่างนะครับของแบบพิมพ์ของศาลนะครับ เป็นคำให้การนะครับ ในแบบที่ 11 ของแบบพิมพ์ของศาลนะครับ ที่ศาลกำหนดไว้นะครับ ก็จะเป็นหมายเลขคดีนะครับ หมายเลขคดีดำคดีแดงนะครับ คดีดำก็คือประทับรับฟ้องคดีแดงก็คือตัดสินแล้วนะครับ ชื่อศาลนะครับ วันที่นะครับ ความนะครับ โจทก์จำเลยนะครับ ข้าพเจ้านะครับใครนะครับจำเลยนะครับเลขที่บัตรนะครับ รับทราบนะครับ รับทราบคำฟ้องแล้วนะครับตัวนี้นะครับข้าพเจ้ารอฟังเนี่ยก็มี เทมเพลตกำหนดไว้อยู่แล้วนะครับ ในแบบของศาลนะครับ ในแบบพิมพ์ของศาลนะครับ ซึ่งจะไม่มีนะครับในส่วนของแบบพิมพ์ที่ ให้ฟ้องแย้งนะครับ ซึ่งการฟ้องแย้งนะครับ เราก็บรรยายฟ้องไปนะครับ ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3อันนี้แก้คำให้การก่อนนะครับ แก้คำให้การก่อนเป็นข้อๆไปนะครับเขา ฟ้องมากี่ข้อแล้วก็แก้กลับไปนะครับ แล้วต่อท้ายนะครับเรียงนะครับเรียงข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 เรียง แล้วนะครับ ต่อท้ายด้วย ฟ้องแย้งนะครับ ฟ้อง ว่าเราจะฟ้องอะไรกลับนะครับ แล้วโจทย์นะครับ โจทย์เมื่อเราฟ้องแย้งไปแล้วนะครับ เราฟ้องกลับแล้วโจทย์ก็มีหน้าที่ต้อง ยื่นคำให้การเหมือนกันนะครับ จากโจทย์ก็กลายเป็นจำเลยนะครับต่อมานะครับในข้อ2นะครับข้อพิจารณาในข้อ2นะครับ ผู้มีสิทธิ์ฟ้องแย้งนะครับ ก็คือผู้ที่ถูกโต้แย้งสิทธิ์ครับตามมาตรา 55 ครับ ในส่วนนี้นะครับต้องเป็นผู้ความในคดีนะครับ บุคคลภายนอกไม่เกี่ยวนะครับ อยู่ดีๆก็จะมา ขอใช้สิทธิ์ ฟ้องแย้งไม่ได้นะครับ ต่อมาข้อพิจารณาข้อที่3นะครับ ผู้ที่อยู่ในฐานะเป็นจำเลย ของฟ้องแย้งนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ โจทก์เป็นจำเลยจำเลยเป็นโจทก์นะครับก็สลับกันนะครับ การสั่งนะครับของศาลนะครับคำฟ้องแย้งนะครับ ศาลก็จะตรวจคำฟ้องก่อน ตามมาตรา 18 นะครับ แล้วก็ มาพิจารณานะครับ ตามมาตรา 172 นะครับ 173 วรรค 3 179 วรรคท้ายนะครับ ในส่วนของมาตรา 172 นะครับ เป็นเรื่อง ภายใต้บัญญัติมาตรา 57 นะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ ลองสอดนะครับ มาตรา 57 ครับ ส่วนนี้ผมพูดมาแล้วนะครับ กลับไปทบทวนดูอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วน ในส่วนของข้อพิจารณาในข้อที่ 5 นะครับ การทำให้การ ฟ้องแย้ง แก้ฟ้องแย้งนะครับ ตามมาตรา 178 นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นหน้าที่ของโจทก์นะครับ หน้าที่ของโจทก์เดิมนะครับ กฎหมายบัญญัติไว้นะครับ มาตราครับ 178 นะครับ ถ้าโจทก์ ฟ้องแย้งรวมมาในคำให้การนะครับ ฟ้องแย้งมารวมมาในคำให้การนะครับ ให้โจทก์ทำคำให้การ แก้ฟ้องแย้งนะครับ ยื่นต่อศาลภายใน 15 วันนะครับ นับตั้งแต่วันที่ ได้ส่งคำให้การถึงโจทก์นะครับ ตามบทบัญญัติมาตราก่อนนะครับ ให้ใช้บังคับแก่คำให้การแก้ฟ้องแย้งโดยอนุโลมนะครับ ซึ่ง เป็นหน้าที่ของโจทก์เดิมนะครับ ต้องทำคำ ให้การแก้ฟ้องแย้งนะครับ ภายใน 15 วันนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ โจทก์ฟ้องมานะครับจำเลยก็ต้อง ยื่นคำให้การภายใน 15 วัน ในกรณีที่จำเลยนะครับ ยื่นฟ้องกลับนะครับ ฟ้องแย้งกลับไปนะครับ โจทก์ก็ต้อง ทำคำ ให้การแก้ฟ้องแย้งนะครับ ภายใน 15 วันหลักการเดียวกันนะครับ เหมือนกันนะครับ เนื้อหาก็ในตอนที่ 3 นะครับ ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ ก็ต้องไปดูตัวบทนะครับ